ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ เราจะไม่เสียเวลามากนะคะคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์คือ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามนะคะ เราจะมาหยุดวักที่ผ้าไหมงาม ผ้าไหมที่อาจารย์ใส่นี้เป็นผ้าไหมทอขึ้นจากฝีมือของชุมชนจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมนะคะ6ตะกอ มีมูลค่าประมาณ 3,700 บาทที่อาจารย์ซื้อมาแล้วก็ออกเป็นแบบชุด มี inbox เข้ามามากมายเหลือเกินว่าอาจารย์คะผ้าไหมของสุรินทร์เนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะคะ มีความสวยสดงดงามและทอมือนะคะ แต่มาวันนี้อาจารย์จะมาบอกว่า วันนี้อาจารย์ลงมาในพื้นที่นะคะ มาในพื้นที่ปราสาทบ้านพลวง และลายที่อาจารย์ใส่นี้นะคะ อาจจะเป็นลายของบานต่างๆนะคะที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เหมือนดาวกระจายเนาะเป็นเหมือนลักษณะเป็น นพเก้านะคะ บางคนก็อาจจะเรียกว่าลายนพเก้าบางคนอาจจะเรียกว่าลายโฮลประโฮลสไลบางคนอาจจะเรียกว่าดอกมะเขือ บางคนก็จะบอกว่าดอกพิกุลสุดแล้วแต่จะพูดนะคะ เราก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นลายมงคลนะคะ อาจารย์จะมาวันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องของลายมงคลว่าลายนี้เอามาจากไหน ฐานคติของชุมชนโบราณมักจะนำลายที่มาจากชนชั้นสูง หรือมีความเชื่อว่าสัญลักษณ์นั้นเป็นสัญลักษณ์ที่นำมาถักทอบนผืนผ้าไหมแล้ว จะก่อให้เกิดความเป็นสิริความเป็นมงคลกับผู้สวมใส่ และเมื่อผู้สวมใส่แล้วก็จะเกิดความมีอำนาจ วาสนาและบารมีความสวยสดงดงามเหลือเกินนะคะ ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าอาจารย์ก็เลยต้องควักเงิน 2-3 พันบาท เพื่อที่จะซื้อผ้าไหมผืนนี้มาใส่เพราะอาจารย์มีความเชื่อต่อลวดลายอันเป็นมงคลนี้ทีนี้มาวันนี้นะคะ อาจารย์จะพาทุกท่านมาชื่นชมว่าลายที่เราเห็นอยู่เนี้ยมาจากลายอะไรที่มาจากตัวปราสาทเดี๋ยวมากันเลยค่ะ นะคะ ทุกท่านมองเห็นลายข้างบนไหมเอ่ยนะคะ เห็นไหมบันขึ้นไปเห็นไหมคะ โอเค ลายตัวนี้แล้วทุกท่านมามองดูที่ลายของอาจารย์สิคะมามองตรงๆอ่ะซูมเข้ามาค่ะกล้องซูมเข้ามาค่ะ เห็นชัดไหมคะลายตัวนี้เห็นชัดไหมเอ่ยนะคะ ตัวนี้
ชัดมาก
กับตัวข้างบนนะคะ เป็นลายเดียวกันนะคะ เป็นลายเดียวกันแต่ว่าต่างกันอยู่ที่กลีบที่ตีออกไป ดังนั้นตัวกลีบตรงนี้นะคะ ถ้าสามารถไปสร้างเป็นนวัตกรรมผ้าไหมนะ เป็นนวัตกรรมผ้าไหมแล้วก็เอามาถักทอนะคะ เป็นผ้าไหมแล้วก็มีกลีบออกมา น่าจะเป็นผ้าไหมที่สวยงามอีก รูปแบบหนึ่งแล้วก็ลวดลายหนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะ คนโบราณจึงมักจะมีจินตนาการนะคะว่าลายที่มาจากปราสาทบางตัวที่ก่อให้เกิดความเป็นมงคล มีอำนาจมีวาสนามีบารมีต่อผู้สวมใส่นั่นเอง ดังนั้นการซื้อไหมแต่ละอย่างนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องดูลวดลายอีกด้วยว่าลายที่เรานำมาสวมใส่นั้นนะคะ เป็นลายที่ว่าด้วยของอะไร และกำลังสื่อสัญลักษณ์และแสดงอะไรต่อผู้สวมใส่ และก็มีผลกระทบต่อผู้สวมใส่อย่างไร อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีๆ ที่ได้จากปราสาทบ้านพลวง และผู้สวมใส่ผ้าไหม และพ้องกับคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ จากอาจารย์ yasothara ค่ะ